สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สาม มกราคม สองห้าหกสี่ ครับ เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างครับช่วงนี้ ก็ไปดูเรื่องเตรียมเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ปลายมกราคม สองห้าหกสี่ นี้ มีอะไรที่น่าสนใจไปดูครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เว็บไซต์ข่าวดังเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจนะครับ ก็ได้ลงข่าวนี้ เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที ที่เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจเขาได้ลงพาดหัวข้อข่าวว่า คนจนเฮ คลังเตรียมเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใหม่ปลายมคจุดนี้ ก็จะอ่านให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ตามเว็บไซต์ข่าวที่เขาลงเลย คลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปลายเดือนมค จุดหกสี่ ปรับเกณฑ์รายได้เป็นครัวเรือน คาดกรองผู้มีสิทธิเหลือไม่ถึง สิบสี่จุดหก ล้านคน นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในวงเล็บสสคเปิดเผยว่า สสคได้เตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยคาดว่าจะเห็นรายละเอียดในช่วงต้นปี สองห้าหกสี่ แต่ยังกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนไม่ได้ เพราะขณะนี้ กระทรวงการคลัง อยู่ระหว่างดำเนินโครงการต่างๆของรัฐ มีหลายโครงการที่ต้องดำเนินการในต้นปี สองห้าหกสี่ ทั้งโครงการคนละครึ่งเฟสสอง และการเพิ่มเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แก่ผู้มีสิทธิเดิม อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า ในช่วงต้นปี สองห้าหกสี่ กระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่โดยเงื่อนไข ที่จะลงทะเบียนจะอิงรายได้ครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคล ที่กำหนดต้องมีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี พร้อมพิจารณาขยายสวัสดิการที่จะให้เพิ่มเติม แหล่งข่าวกระทรวงการคลังกล่าวว่า คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงปลายเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นี้ แม้จะยังเป็นช่วงที่ผู้ถือบัตรเดิม ยังได้รับสิทธิเติมเงิน ห้าร้อย บาทไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองห้าหกสี่ ก็ตาม เนื่องจากการลงทะเบียนต้อง ทำไว้ก่อน เพื่อให้มีความพร้อมต่อเนื่อง โดยการกำหนดเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับสิทธิจะพิจารณารายได้เป็นครัวเรือน ซึ่งจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการน้อยลงกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคน โดยหากได้ข้อสรุปแล้ว จะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการต่อไป การเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นี้ ไม่เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้น กำลังซื้อของผู้ของผู้ถือบัตรสวัสดิการที่รัฐบาลเพิ่มเงินห้าร้อยบาท ให้อีกสามเดือนจนถึงเดือนมีนาคมหกสี่ แต่จะเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะดำเนินการในต้นปีนี้เพื่อเป็นการทบทวนสิทธิ์คนที่มีบัตรสวัสดิการอยู่แล้วและคนที่จะเข้ามาสมัครใหม่ด้วยซึ่งปัจจุบันมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ สิบสามจุดแปด ล้านคนจากจำนวนทั้งหมด สิบสี่จุดหก ล้านคนเนื่องจากมีบางส่วนเสียชีวิต ทั้งนี้ที่ผ่านมาสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้หารือร่วมกับกรมบัญชีกลางเตรียมการผลิตบัตรสวัสดิการออกมาเพิ่มเพื่อรองรับการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ อย่างไรก็ดีขณะนี้ยังไม่ได้กำหนด จำนวนบัตรที่ชัดเจนเพราะว่าจะมีทั้งคนถือบัตรเดิมที่มีสิทธิ์อยู่แล้วและคนที่อยู่ใน และคนที่อยู่ ในเกณฑ์จากการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่อย่างไรก็ตามคนที่คนที่ถือบัตรเดิมอยู่หากไม่ผ่านการลงทะเบียนรอบใหม่จะต้องนำบัตรมาคืนคลังด้วย ทั้งหมดก็เป็นรายละเอียดที่ เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจได้ลงข่าวไว้ เมื่อ สอง มกราคม สองห้าหกสี่ ครับของเราก็ อ่านให้ท่านผู้ชมฟังตามที่เว็บไซต์นี้เขาลงข่าว เลยนะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระของข่าวก็พอสรุปได้ว่า นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผย เตรียมการลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ แล้วก็ ในการเตรียมการลงทะเบียนรอบใหม่นี้ เกณฑ์ที่จะใช้ในการลงทะเบียนรอบใหม่ก็คือเกณฑ์รายได้ครัวเรือนแทนเกณฑ์รายได้ส่วนบุคคล ซึ่ง คาดว่าเกณฑ์จะออกมาเร็วๆนี้และ จะต้องเสนอ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการต่อไปจึงจะมีการเปิดลงทะเบียน แต่ไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจนนะครับ คืออย่างนี้นะครับ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรซึ่งเป็นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เปิดเผยเฉพาะหลักเกณฑ์ว่าจะใช้หลักเกณฑ์ใหม่ และเตรียมหลักเกณฑ์จะเห็นไวๆนี้ ซึ่งก่อนจะ เปิดลงทะเบียนนั้นจะต้องมีการเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ระบุวันที่ชัดเจน มีแต่สำนักข่าวเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ ลงข่าวเพิ่มเติมในนี้ว่าแหล่งข่าวกระทรวงการคลัง กล่าวว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับซึ่ง เรามารอดูกันต่อไปว่าจะสามารถเปิดลงทะเบียนได้ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้จริงไหมนะครับเพราะ เพราะในเนื้อหาข่าวนี้นะครับ ผู้ระบุว่าจะลงทะเบียนช่วงปลายเดือนมกราคมนี้เป็นแหล่งข่าว จากกระทรวงการคลังซึ่งไม่ระบุตัวตนแหล่งข่าวก็คือเขาไปสอบถามมานะครับส่วนผู้ที่ให้สัมภาษณ์และเปิดเผยจริงๆก็คือ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับนางสาวกุลยาตันติเตมิตรซึ่งเป็นผู้ตรวจราชการและรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนั้นได้พูดอย่างเป็นทางการว่า รายละเอียดเกณฑ์นั้นจะเห็นในช่วงต้นปี ก็เดี๋ยวนี้ก็ต้นปีแล้วและ อยู่ระหว่างดำเนิน การนะครับ หาก หากจะมีการลงทะเบียนนั้นจะต้องเสนอ เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติโครงการต่อไปหลังจากนั้นจึงจะลงทะเบียนครับทั้งหมดก็เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ การลงทะเบียนรอบใหม่ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสรุปแล้วยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นปลายเดือนมกราคมหรือเปล่าแต่มีแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง คาดว่าจะลงทะเบียนปลายเดือนมกราคมสองห้าหกสี่ครับ สวัสดีครับ
ร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยคอยรวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกทุกคน ปีใหม่ขอให้โชคดีเป็นเศรษฐีไม่มีวันจนให้ถูกหวยทางล่างทางบนเจอแต่คนจริงใจไมตรีชาวนาให้มีข้าวขายชาวไร่ให้พืชผลดีชาวสวนบ่อปลาโรงสีใครโสดปีนี้ให้ได้ข้าวหอร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยคอยรวยทั่วกันเจ้าภาพที่รักทุกท่าน ให้รวยเงินล้านกันทุกๆคน